สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงลุงพลกันนะคะ ใครเนาะช่างคิดได้ว่าลุงพลเล่นของทำคนรักทั้งประเทศ สงสัยจริงสงสัยจัง ใครกันนะที่บอกว่าลุงพลทำของใส่แฟนคลับทำให้คนรักคนหลง โอ้ยเนาะข่อยละไม่อยากหัวแถเนาะขอหัวจักบาทก่อนเด้อ ตั้งแต่มีข่าวคดีน้องชมพู่ ก็ได้ติดตามข่าวน้องชมพู่ ตามข่าวลุงพลป้าแตน ยิ่งกว่าตามผัวซะอีก ผัวเผลอไปไสมาไสบ่สน สนแต่ข่าวลุงพล ดูคลิปทุกคลิป ดูสื่อทุกสื่อ ข่าวทุกข่าวที่เกี่ยวกับลุงพลป้าแตน จนลุงพลป้าแตนมีช่อง YouTube ก็วิ่งไปกดติดตามสั่นกระดิ่งรัวๆไว้ ไม่อยากจะพลาดข่าวข่าวลุงพลป้าแตนสักนิดเดียว กี่เดือนแล้วล่ะสำหรับข่าวนี้ ติดตามตลอดไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไร ยูทูบเบอร์ช่องไหนลงข่าวลุงพลป้าแตน กดไลค์ให้ทุกคน สงสัยคาถามหาเสน่ห์ของลุง โปรยเสน่ห์ไปทางอากาศ แผ่ไพศาลไปทั่วประเทศ แถมขึ้นเครื่องบินไหลไปออกนอกประเทศด้วย แต่มันก็แปลกที่ว่า คาถานี้ทำไมญาติพี่น้องทางฝั่งเมีย พ่อตาแม่ยาย ไม่หลงรักลุงสักนิดล่ะ ตื่นมาเปิดดูแต่ช่องยูทูบเบอร์ใครไลฟ์สดบ้านลุงพล รีบกดเข้าไปดูทันที แบบนี้เขาเรียกโดนมนไหม ติดงอมแงม อยากรู้ว่าลุงทำอะไร อยู่ไหน วันนี้อยู่บ้านไหม โดนนะจังงังเลยงานนี้ ไม่เห็นหน้าลุงกับป้า กินข้าวกับบ่ลง ของลุงคงดีจริงๆ ทำให้คิดฮอดตลอด บางวันตื่นมา นึกไงไม่รู้ อยากจะร้องเพลงซะงั้น
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนแตรแตรเพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน กดไลค์ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนแตรแตร
ไม่รู้เป็นเพราะอะไร งง หรือว่าโดนมนต์ของลุงจริงๆ เหมือนกับเรียกวิญญาณน้องกลับบ้านทางโทรศัพท์ไหมเอ่ยหากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ